โอ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่ก็ จะไปเอารถเกี่ยวครับผม จะไปลากรถเกี่ยวกลับครับเนื่องจากว่า ตอนนี้ก็ฝนตกครับผม ฝนตก เป็นยังไงบ้างเนาะทีมงาน ซึ่งเมื่อกี้นี่ว่าจะมาเอาอีกคันหนึ่งครับ
แล้ว
ยัง ไม่ทันเอารถขึ้นเลยครับ
โคตรกาก
โอ้โหมากันชุดใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละปัญหาใหญ่ของรถเกี่ยวข้าวครับ
แล้วก็
ทีนี้ก็ จะต้องไปเอาอีกคันหนึ่งกลับครับผม โอ้ย เพิ่งลงไปเกี่ยวได้ไม่ถึงรอบสองรอบเลยมั้งนั่นนะ เพราะเมื่อกี้ผมเอารถลงเสร็จผมก็วิ่งจะมารับอีกคันหนึ่ง โอ้ยกำลังเปิดหน้านาด้วย ตายตายตายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ค่อยๆย่องไปครับเนื่องจากว่าเส้นทางนี่เหมือนกับ โอ้โห โลกพระจันทร์น่ะ อุกกาบาต <coughs> เหมือนไปดาวอังคารยังไงอย่างนั้นเลย
รูป
ต้องคอยมองเทรลเลอร์ข้างหลังด้วย เนื่องจากหลุมเยอะครับหล่นโครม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 
บึ้งบึ้ง
เดี๋ยวเทรลเลอร์สลักหลุด
บึ้งบึ้ง
โอ้ ที่ไหนเป็นอย่างนี้มั่งเนาะบรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศที่ไหนเป็นเหมือนที่อุบลไหม พี่น้องเอ้ย สภาพตอนนี้ก็ มาหนักเลยครับ ผมนี่ถึง ได้บอกว่ากลัวมากเลยข้าวล้มเนี่ย แต่วันนี้ก็รอดตัวไปแล้วครับ ข้าวล้มเจ้าสองเจ้าโอ้รอดตัวแล้ว เจ้าที่กำลังเกี่ยวอยู่นี่ไม่ล้มนะครับข้าวไม่ล้ม
เดี๋ยวฟ้าเข้าแล้ว
ข้าวชันๆนี่แหละแต่ว่าดันฝนมาตกใส่อีกโอ้ย
เปีย
จะได้เสร็จก็ไม่เสร็จเนาะ พรุ่งนี้ก็
เป็น
อีกสองสามเจ้าที่มาพูดไว้นะครับที่มาบอกไว้โอ้ยตายแล้ว ตายแล้วพี่น้องตายแล้ว
เก็บ
ทีมงานผมอยู่ยังไงเนี่ย
แล้วมึงชอบเคลียร์เขา
หืม
มันมันเดี๋ยวยังว่าลูกตาชอบเคลียร์เขาหรือยังวะ
อืม โอ้โห
เดี๋ยวมันนักเลยจีน่ะ
กลัวอย่างเดียวครับกลัวบันไดรถหล่น หล่นโครมลงมานี่ก็โอ้โห
เบิ้ลไถนา อืมข้าวโลก
วันนี้ก็วิ่งผ่านป่าช้าครับ
ภาษา
ป่าช้าป่าช้า
ภาษา ป่าบ่พอง้
ป่าช้าที่ใช ฝังคนนี่แหละครับ โอ้โหโน่นครับจอด มองไปเห็นไกลๆครับรถเกี่ยวข้าว จอดอยู่นู่นครับในป่าด้วยนะ
โอ้ยจริง ไม่ป่าจริง
จอดอยู่ที่เถียงนาเถียงนา
จะจอดที่ป่าไปที่นี่ ทำสวนที่ป่าดิ น้องมา
เส้นทางนี่ก็มันลำบากเหลือเกินพี่น้อง
มีแต่เข้าป่าเข้าป่า น้องว่ามันเขา
เส้นทางลำบากมากครับ เออ
โคตรเย็น เห็นไหม แล้วมันไหนแล้วมันลมนี่เหมือนรถไถนาเลย
อืม นี่อุตส่าห์ว่าค่อยๆย่องนะเนี่ย
นางมันหนึ่ง เขาปลาเลยแบบที่นี้ ไปได้มีรถไฟ
ค่อยๆย่องไป
ลุงอามีลุงหูยูนี่เอาเหนียว
ตอนนี้ก็จบข่าวแล้วครับวันนี้จบข่าวแล้ว
จบข่าวนี
วัน้นี้ก็จบข่าวแล้วก็ ปิด ปิดงานของวันนี้ก็แค่นี้ครับวันนี้ ด้วยบรรยากาศ
นั่นนั่น
ท้องฟ้า
ลุงอามีเลยบนเรือตะเกียง
บันไดผมยังอยู่ไหมเนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่ นั่นนั่น
ไปต่อครับบันไดยังอยู่ครับ บันไดผมยังอยู่
บันไดผมยังอยู่แต่ว่าเดินนั่นแล้ว
อืม
โอ้ย เนี่ยเนี่ยเสียงรถไหลเถื่อนแล้วน้องกำ
อืม
นั่นเนี่ยเหมือนหูมันอ้อมไปสิ โอ้ยบันไดโรงงานมันท่านในลมอยู่
อืม อู้อู้
อุ้ย
โอ้ย
ยังหมด
น้อง
ยังหมด
กลัว ไม่ใช่กลัวอะไรนะครับ กลัวขาตั้งหาย
อย่าหายอย่าไปตั้งชื่อใหม่ ว่าว่าเขาบ่ชื่อ
กลัวขาล็อกขาล็อกเอ่อเทรลเลอร์มันหลุดครับ
เรียกเขา
เพราะว่าผมไม่ได้เอาเชือกรัดไว้ครับ
เสียเสียว่าจะบ่รู้ โอ้ยเย็นเย็นมือเลยล่ะ
โอ
เฮ้ย
้ ย
ต้องทำเย็นมือมันเลยไปที่
มากันมืดเลย สงสัยก็ จบข่าวกันแล้ว
เหมือนเขานอนกันบิดแล้ว งำ
อืม
ว่ามันเขานอนกันเบิดเจ้าเดียว
อืม
อุ้ย น้ำไม่ดีเย็นเลย กับครับ อุ้ย
โอ้
เมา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 
โอ้
หมดเลย
เส้นทางนี่มันทำไมทุเรศทุลังอย่างนี้
มีแต่หลุม
เมื่อปีที่แล้วนี่ถนนเส้นนี้ถึงจะเป็นลูกรังก็จริงนะครับ เรียบอย่างกระทางลาดยางเลยนะ แต่มาปีนี้เนี่ยโอ้โหดูไม่จืดเลยพี่น้องเอ้ย
ต้นไม้เจอ อามล็อกดิ
โอ้เกือบเสร็จครับแปลงนี้เกือบเสร็จโอ้ยจะเสร็จก็ไม่เสร็จเนาะ
เกี่ยวมัน เกือบเสร็จ
โอ้ตาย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 
เดี๋ยวนะ เปิดประตูมึง
เดี๋ยวผมกลับรถก่อนครับผมต้องถอยเทรลเลอร์กลับรถก่อนนะพี่น้องนะ
เดี๋ยวขอกินน้ำกินน้ำกับไก่เบิดล่ะ
อืม
กินไปกินมากับไก่เบิด
ผมจะมองทางออกรู้เรื่องไหมเนี่ย เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกพวกเอกให้เบิ่งทางให้ทุกคนครับ
อืม
บอกพวกเอกเบิ่งทางให้เนาะ จังดีอ่ะ
อืมเดี๋ยวต้องถอย
มันเนี่ยพอเห็นด้วย จึงบอกน้องว่า อันอันนี้นี่ก็ทางนี้ว่าอันแม่ไม่จำแม่เนี่ย
ไม่รู้ว่าผมถอยตรงหรือเปล่านะพี่น้อง
มาเบิ่งทางนี้ให้โอ้ยมาโค อีกอีก อีก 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 พอใช้ได้ก็คืออีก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  อีก
อุ้ยลงทุ่งไปแล้วครับ
ลงทุ่งไปยามิน
ถอยลงทุ่งนาไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปอีกไปอีกอีก อีกอ่ะ อีกอ่ะ มันจังไม่ถอยไปอีกอ่ะเลยลูกอำ ลูกอำรถกระบะลูกอำนั่นน้ำเขามานี่นี่ มึงนี่วันรถกระบะลูกอำน้ำเขามาได้ไงเดี๋ยวบุ้ง
อืมอืม
มันคือเย็น มึงอำลูกอำเปิดโทรได้แล้วนี่ อีเบรกเบรกเบรกจะถึงท้องท่า ก็เลยเรียกกับรถไต่ ตัวนี้บอกว่านี่ ในรถเกี่ยว
โอเคครับตั้งลำไว้
นั่นน่ะพ่ออยากจะส่งรถที่บ่าวอะ
อันนี้ก่อน นี่ครับ ที่ผมบอกว่ากลัว กลัวขาหลุดนี่เลย เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันครับพี่น้องฮะ
มันรู้ต้องมาเจอถูกไหม
โอ้ย ยังวะพี่ต้นเดี๋ยวมันมันต้องไอ้ถอดสลักตัวนั้นเดี๋ยวเลื่อนเดี๋ยวกดให้มัน ไอ้นี่ก็แหลม เดี๋ยวเหยียบหัวลงให้ เดี๋ยวเด้อมันสอดบ่ขึ้น
ยังแค่หนึ่งเมื่อ
เอ็งไหนวะ เดี๋ยวมันต้องถอดสลักออกครับเดี๋ยวใส่ขา ดัน
นิ่งนิ่งนิ่ง
อ่ะเดี๋ยว เสียบ เสียบขาเลย เดี๋ยวเสียบขาครับเอาขาใส่ขารอง อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง เออ เดี๋ยว เสียบมันนี่เฮา ต้องเอาสลักมาใส่ พวกนั้นแล้วพอดีว่ะ แล้วพอดีเอาเขาลงแล้วพอดี ไปอาลาดเลย มาย่อม มาย่อมหันหลังกลับเลย ไปอาลาดเลยเพิ่น โอ้ยว่ะ ใส่ลอยๆไว้เออ อวสานครับวันนี้อวสาน จบชีวิตแล้ววันนี้ ได้แค่นี้ครับ น้ำเจิงเลย <laughs> โอ้ย นี่ครับ โซเฟอร์นี่คือพี่ชายเบิ้ลปทุมราชนะครับพี่น้อง นี่ ใครอยากเห็นตัวจริงเสียงจริงนะครับ นี่แหละครับเอกปทุมราชของเรา ชิดพ้น ไปไปซ้ายไปซ้ายเออ ตอนนี้ฝนตกแรงแล้วครับ ตกลงมาอย่างแรงแล้วครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ